ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็มากันที่น้ำตกคลองลานนะครับตกคลองลาน กำแพงเพชรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ดูว่าวันนี้จะมีน้ำให้เราได้ดูไหมนะครับเดี๋ยวเรามาประทับตาอุทยานก่อนครับผมครับ
สองคนค่ะ
นี่เลยครับ ค่าบริการนะครับผมครับ
เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสิบบาท
ขออนุญาตถ่ายคลิปครับผม
เอา อ่าจระเข้ ที่
ลายเซ็น
คนเซ็นจระเข้อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับผม อ้าวนะครับ เดี๋ยวที่นี่เป็นลายเซ็นอุทยานเป็น ลายเซ็นจระเข้นะครับครับ อ่านี่ครับผมครับ ขอขอ
อุ้ยพี่ก็ทานข้าวอยู่รอก่อนก็ได้
เอาพี่เอาละโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคิดง่ายเลย
พี่ทานข้าวก่อนก็ได้ค่ะ
เป็นลายเซ็น
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
จระเข้ครับ นี่ครับผมครับ อุทยานแห่งชาติ คลองลานนะครับ นี่ โอ้สวย สวยสวยครับ ยอดเลย โอ้
เออขอบคุณค่ะ
นี่โอเค ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ เอาโชว์หน่อย นี่ครับผมครับเราได้ลายเซ็นจระเข้มาแล้วครับผมครับ มาครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูน้ำตกกันนะครับค่าบริการนะครับคนละสี่สิบบาทนะครับลดอีกสามสิบ รวมแล้วเป็นร้อยสิบบาทนะครับผมครับ
ร้อยสิบ
ก็อยู่ในเกณฑ์ของ
อยากเข้าไป
อุทยานแห่งชาติทั่วไปครับผมครับ นี่ครับเรามาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับแดดก็อาจจะร้อนหน่อยเดี๋ยวเข้าไปดู แต่ แต่เมื่อกี้ครับเจ้าที่จะบอกว่ายังพอมีน้ำอยู่ครับผมครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับผมครับ อ้าว อ้าวมา ครับตอนนี้เราก็ให้เดินทาง เข้ามาถึงที่ลานจอดรถครับเดี๋ยวเราจะลงไปที่น้ำตกนะครับผมครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้คนก็มาเยอะนะครับนะครับมีนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วก็มีคนมากางเต็นท์ด้วยนะครับผมครับเดี๋ยวไปดูครับผม ลงไปดูว่าน้ำตกจะมีเยอะแค่ไหนนะครับผมครับ วันนี้มีพี่น้องชาวแคมป์เราก็มาเยอะด้วยนะครับผมครับ ไปกันเลยครับนี่เลยครับ ทางลงน้ำตก คลองลานนะครับ เราไปดูกัน นี่เลยครับ วันนี้เรามาในช่วงแบบ อ่าต้นหน้าร้อนนะครับ ก็ต้นต้นไม้ก็จะประมาณนี้ครับผม แต่ยังพอมี แต่ เมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่ดูเขาบอกว่ายังพอมีน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวเราไป ชมกันครับผมครับ แต่ในช่วงที่แบบปลายฝนต้นหนาวเนี่ยคนจะเยอะมากครับตรงนี้แล้วน้ำก็จะเยอะด้วยครับ ไปดูกันครับผม
อ๋อหนูเดินเองเหรอ
โอ้ น้ำ น้ำเหลือครับ กระติบเดี๋ยว
ตรงนี้ต้องเซ็นมา
นี่ปกติน้ำตรงนี้ต้องต้องต้องเต็มปกติแล้วดูจากรีวิวอะนะ นี่เลยครับผม ไปเข้าไปใกล้ๆครับโอ้โหสูงมากเลยนะ เข้าไปเดินข้างในกันเรา
ฮะ อันนี้เหรอ
คุณคุณข้างบนแมน ขึ้นไปบนเลย เดินไปนี่เลย โอ้ย สูงมากนะเนี่ย ดูในคลิปเหมือนแบบ ประมาณสัก สามสิบเมตรแต่นี่มันโอ้โห หกสิบเลยนะเนี่ยไปดูไป เฮ้ยยังมีน้ำครับนี่ครับน้ำใสเลยครับผมเย็นเดี๋ยวกลับมานั่งแช่น้ำหน่อย นี่ครับน้ำมีอยู่ครับ เดี๋ยวไปดู โอ้แม่มึงเดินฉิวเลยไป ไปเราไปให้ถึง
แต่ว่า
นี่ในในช่วงหนึ่งตรงนี้ครับเปียกหมดเลยนะใช่ใช่ใช่ป่ะแม่ ตรงนี้น่าจะน่าจะน้ำกระเด็นมาหมดอะตรงเนี้ย ในช่วงที่แบบดังๆนะน้ำเยอะๆอะนะ ไป
ก็จะรู้เลยเนาะ
ไปผมครับเดินเลยครับผม
ไปถึงไหม
ถึงเลยครับ ก็ถือว่าไม่ไกลมากเดินเข้ามาครับผมประมาณสัก สามสิบเมตรครับเดินเข้ามาครับผม นี่เลยครับไปดูน้ำตกอ่ะ โอ้สูงมาก
น้องตรง
น้ำน้ำน้อยครับก็เดือนกุมภาก็มีประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะ น้ำประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมครับ โน่นครับ แม่มาฝั่งนี้เรา <laughs> เข้าไปในมันเหรอ โอ้ โอ้นี่ครับ นู่นครับผมครับ จากการคาดเดานะจากพื้นขึ้นไปข้างบนนู้นประมาณน่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเมตรนะผมคาดเดานะ นู่นครับ โอ้เข้าไปนะอ่า เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย เข้าถึงไหมแม่เออนี่อย่างนี้สวย มุมนี้แหละ เฮ้ยยังพอมีน้ำครับ เดินเข้าไปครับผม โอ้ใกล้เลย นี่ครับผมครับ
นู่นแหละที่เราถ่ายไว้มันคือกระไดอยู่ตรงนู้น
นี่เลยอ๋อแล้วเหรอ โอ้นี่ครับ โอ้น่ะน้ำยังยังยังมีอยู่ โอ้ย เดี๋ยวได้เดี๋ยวเราถ่ายรูปแม่ยืนถ่ายรูปตรงนี้แหละ ครับโอ้ยประมาณห้าสิบเมตรเลยนะหกสิบเมตรได้ น้ำในช่วงที่ ฤดูฝนนะครับตรงนี้ครับน้ำจะไหลมาเต็มหมดเลย ก็ถือว่าสูงมาก นี่ครับโอ้ยนี่นะครับ เออ เข้ามาถึงแล้วครับ น้ำตกคลองลานครับในช่วงเดือนกุมภา น้ำก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยอยู่นะเย็นอยู่ เดี๋ยวขอดื่มด่ำบรรยากาศแป๊บนึงครับนี่ครับ นี่เลย นี่ตั้งได้ก็ได้เนี่ย อืมอืม โอเคครับครับสำหรับการมาน้ำตกคลองลานนะครับใน ช่วงเดือนกุมภานะครับประมาณกลางเดือนกุมภานะครับวันนี้ก็ถือว่ายังพอมีน้ำให้ได้ชมอยู่ครับน้ำก็ ไม่เยอะจะมากมายแต่ว่าก็มีครับผมครับมีอยู่นะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวน้ำตกคลองลานในช่วงเดือนกุมภาเขาสามารถมาได้ครับผมครับ ยังพอมีน้ำเย็นๆได้นั่งแช่อยู่ครับผมครับ ไปเราไปกันต่อ ลงไปเลย นี่นะครับ น้ำมีอยู่ นะลงมาน้ำเข้ามา ถ้าในช่วงหน้าฝนนะตรงนี้ครับโอ้โห น้ำเยอะมากตรงนี้น่าจะเปียกนะทำไมนะ ปกติหน้าฝนตรงนี้เราเราเราต้องเปียกไงน้ำต้องลงมาปีนี้เต็มละ อันนี้ก็ถือว่ามีอยู่นะน้ำพอมี
ถือว่าสวย
ความสูงนะครับจากการคาดเดานะหกสิบเมตรได้
คาดเดา อันนี้จากไอฟิวใช่ไหม
หกสิบเจ็ดสิบเมตรได้อยู่ไปเราไปกันครับมาถึงแล้วกลับได้
แค่นี้ใช่ไหม
แค่
เงินก็มาร้อยกว่าบาทใช่ไหม
เงินเข้ามาร้อยกว่าบาทมีแค่นี้ไปกลับแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับครับ มาแค่นี้ก็ดีใจแล้ว นั่งแช่น้ำไปหนึ่งนะ นี่เลยครับเราก็นู่นครับน้ำ น้ำตกอยู่นู่นครับไหลลงมาครับผมครับ ไหลลงมาโอ้น้ำเย็นมากเลยนะ นี่เลยครับ
โอ้ยหนาว
น้ำเย็นเลยแหละ ครับอ๋อ ลงจะแล้วผมครับ ผมเย็นสบายครับผมครับ ขออนุญาตนั่งแช่เท้าแป๊บนึงครับ แช่เท้าสบายเลยแม่
เย็นนะ
เย็นครับเย็นเย็น
โอ้ยเย็น
สบายดีครับ โอเคครับวันนี้สำหรับนะครับ การมา เที่ยวน้ำตกคลองลานนะครับ ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ถือว่า ยังพอมีน้ำครับ เราได้ เราได้แช่เอาเท้าแช่น้ำเย็นๆอยู่ครับ แต่ว่าน้ำก็ไม่มากจนเกินไปครับ ถ้าอยากถ้าใครอยากเห็นน้ำแบบสวยๆมากๆก็มาช่วง อ่าปลาย ตุลาพฤศจิกาธันวาหรือต้นมกราครับ น้ำเยอะครับ แต่ใครมาช่วงนี้ก็ได้ก็ยังพอมีน้ำให้เห็นครับ แต่ผมว่าถ้าช่วงมีนาไปแล้ว มีมีนาเมษาน่าจะ แทบจะไม่มีแล้วครับนะครับ นี่ครับน้ำเย็นๆได้นั่งแช่กันครับ นี่เลยครับผมน้ำตกครับ ไม่ได้ครับนี่ครับ มีน้ำเย็นๆให้เราได้แช่เท้าอยู่ครับผม โอเคครับวันนี้นะครับ ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปไหนมาพบกันใหม่ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าพบกันโอกาสเลย ครับผมวันนี้สำหรับการมาเที่ยวน้ำตกคลองลานวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ หน้าเราจะไปไหนครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ครับผมไปแล้วบ๊ายบายครับ <laughs> นี่เลยลึบเลย